ในวันสงกรานต์นะครับ 13 เมษายน 2568 ปกติพวกเราจะไปอยู่ใน พื้นที่ที่มีการจัดสงกรานต์นะครับเพื่อไปอำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนที่เล่นสงกรานต์ในทุกๆปีนะครับ แต่ปีนี้ 13 เมษายน 2568 พวกเราอยู่กันที่นี่ครับ นะก็ยังอยู่ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้นะครับ วันที่ 13 เมษายนตรงเป็นวันที่ 16 ของเหตุการณ์แล้วพวกเรายัง ร่วมกันนะครับเพื่อจะพาทุกคนกลับบ้านให้ได้ครบ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องอาสาสมัคร จากหลายหน่วยงานนะนี่ล่าสุดเลยตอนนี้ 12:40 น.นะทีม มิราเคิลนะทีมกู้ภัยของมิราเคิลใช่ไหมนี่ของมิราเคิลใช่ไหมครับ ขอบคุณนะครับนะไม่หยุดเที่ยวสงกรานต์กันใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ครับพี่น้องของทีมมิราเคิลนะครับนำกำลังมาสนับสนุนในจุดเกิดเหตุนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรานะครับจะส่งขึ้นไปเป็น ผู้ร่วมทีมร่วมสังเกตการณ์บนมุมสูงนะครับที่ด้านบน อาคารด้านหลัง นะขอบคุณนะครับนี่ ทีม กู้ภัยมิราเคิล นะครับสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดไปเล่นน้ำนะ ไม่ได้หยุดไปเล่นน้ำ มา ร่วมกับพวกเรานะครับ หลายส่วนงานนะครับ ของเขต จตุจักร นะครับวันนี้ก็ยังคงทำหน้าที่สนับสนุน นะครับนี่เป็นรถน้ำอมรินทร์นะครับของ สำนักงานเขตจตุจักรนะครับก็นำน้ำมาเติม นะครับให้กับทีมเครื่องจักรหนักที่ เพื่อทำการลดฝุ่นขณะที่รถจักรหนัก ดำเนินการ อันนี้ก็อัปเดตนะครับ 13 นาฬิกา เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงของวันที่ 13 เมษายนนะครับ 2568 12:58 น.นะอันนี้ที่ โซน C นะครับแก้ไขโซน D ต่อเนื่องโซน C เป็นฝั่งทิศเหนือของ จุดเกิดเหตุนะครับ ตรงบริเวณโซน D ต่อเนื่องโซน C นะครับเครื่องจักรหนัก ยังคงปฏิบัติการ เปิดพื้นที่ใหม่นะครับเปิดพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆความหวังก็คืออยากพาทุกคนกลับบ้าน ให้ได้ครบ ตามจำนวนที่สูญหาย นะครับเนี่ยจะเห็นนะครับระหว่างที่ มีการปฏิบัติการของเครื่องจักรใหญ่นะตลอดเวลา ทีม sniper ทีม ร่วมตรวจสอบนะครับก็จะ เป็นทีมส่องกล้องนะครับเราใช้เรียก เวลาขึ้นไปก็คือขอทีม sniper ก็คือเป็นทีมที่ส่องกล้อง ทีมที่ส่องกล้องขึ้นไปสนับสนุน ด้านบน โซน C ด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีรถเจาะขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นไป ปฏิบัติการนะครับเพื่อจะลดความสูงนะครับลดความสูงของ พื้นที่ที่พังถล่มนะครับ อันนี้ปฏิบัติการก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง นะครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับ เป็นวันที่16ของเหตุการณ์แล้ว 3:52 น. นะครับ 13:52 น. ทีมเครื่องมือหนักนะครับตอนนี้ ทุกโซนนะครับก็ ปฏิบัติการกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเมื่อสักครู่ที่โซน C นะครับ รถใหญ่เขาพบ สิ่งต้องสงสัยนะก็เลยหยุดรถและให้ ทีมกู้ภัยภาคพื้นเข้าตรวจสอบนะครับเข้าไปตรวจสอบแล้ว ยืนยันว่าเป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋า เดี๋ยวก็ยังตรวจสอบอยู่อีกนิดนึง ยังตรวจสอบอีกนิดนึงนะครับโซน C ฝั่งทิศตะวันตก เฉียงเหนือของจุดเกิดเหตุนะครับโซน C ฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็ตรงโซน A ด้านบนนะจะเห็นว่ารถเจาะก็ยัง ทำกันทะแยงมุม วันนี้ค่ำๆนะครับเย็นๆค่ำๆเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับทุกคน อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ในภาคพื้นนะครับก็เข้าไปตรวจสอบ หลังจากที่ เครื่องจักรหนัก
ใช่บอกเอาลงมาด้วยลงมาด้วยกระเป๋าอะ ว่าตกมาหรือเปล่า
12 นาฬิกา เที่ยง พอดีเลยนะครับ อัปเดตสถานการณ์การปฏิบัติการล่าสุดนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนี่ วันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน นะครับก็ก้าวมาสู่วันที่ 16 ของเหตุการณ์แล้วนะครับวันนี้ตรงกับวันสงกรานต์ นะครับต้อนรับ ปีใหม่ไทยนะครับแต่ว่าทีม ที่ปฏิบัติงานนะครับทุกคน ก็ไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดสงกรานต์เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ยังส่งกำลังใจให้ณจุดเกิดเหตุนะครับนี่คือ 12 นาฬิกานะครับของวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนนะครับ ตรงกับวันที่ 16 ของเหตุการณ์นะครับ การปฏิบัติการทุกคนยังเห็นนะครับว่าในทุกๆทีมนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเน้นในการปฏิบัติของเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ เครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยตลอด ก็เวลานะตอนนี้จะเน้นนะครับทำ เปิดพื้นที่เปิดหน้างาน เปิดโครงสร้างที่พังถล่มด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ นะครับ จากนั้นก็จะนำทีมกู้ภัยนะครับ ทีมโรบก็ขออภัยครับเป็นทีมปฏิบัติการทีม search นะ ทีมกู้ภัยก็ผสมกันนะครับ ทีมกู้ภัยทางสูง ทีมปฏิบัติการใน หลายๆส่วนร่วมกันนะครับ ทีมกู้ชีพทีมกู้ภัย แล้วก็ ทีมสุนัขค้นหา K9 ของทหารนะครับ ในวันนี้นะครับก็คิดว่า ตรงกับวันสงกรานต์เนี่ย วันนี้การเปิดพื้นที่ใหม่นะครับ ความหวังของพวกเราทุกคนก็คืออยากจะให้ทุกคนนั้นกลับบ้าน อยากพาทุกคนกลับบ้านนะเมื่อช่วงเช้า เมื่อช่วงสายของวันนี้นะพี่กันจอมพลังก็ได้ทำพิธีนะทำบุญให้ ทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าต่อจากนี้นะ ต่อจากนี้ไป เรานะครับทุกๆทีมคงจะได้ เร่งกันนะครับนำทุกคน ให้กลับบ้านโดยไวที่สุดนะครับ ก็ เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ยังส่งกำลังใจให้ที่นี่ การปฏิบัติการนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับผู้ว่า กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนงานต่างๆ ก็ตอนนี้การปฏิบัติก็คือ เปิดพื้นที่ใหม่ เปิดหน้างานด้วยเครื่องมือหนักนะครับ เครื่องจักรหนัก จากนั้นช่วงเวลาพัก หรือขณะปฏิบัตินะครับ พบเห็นสิ่งต้องสงสัยก็จะทำการเบรก หยุดนะครับ การ ใช้เครื่องมือแล้วให้ทีมกู้ภัยนะครับ ทีม search เข้าไป ทำการตรวจสอบ นะครับ ก็นี่คือเนี่ยครับสภาพการ คืบหน้านะครับของการปฏิบัติการ เข้ามาสู่วันที่ 16 ของเหตุการณ์นะครับ นี่ภาพกว้างๆนะภาพโดยรวมของสถานที่เกิดเหตุ วันนี้ตรงกับวันสงกรานต์นะประเพณี สงกรานต์ไทย พวกเราแต่พวกเราก็ไม่ได้หยุดนะครับ แล้วก็ เป็นวันที่ 16 ของเหตุการณ์แล้ว เราอยากให้ทุกคนได้กลับบ้านไวๆนะครับ ส่งกำลังใจร่วมกันอีกนะครับ